ใครจะขึ้น YouTube ก็ แบงค์ อยากขึ้น YouTube ไหม
สมัยก่อนเนี่ย ยังอยู่เลยลูกพ่อใหญ่ลูกปู่อะ ถอดเสื้อแล้วเผาข้าวหลามอะ
ยังอยู่ใช่ไหม
อยู่
วันเครื่องนี้สแกนได้ป่ะ
นะ
เครื่องปรินเตอร์นี้สแกนได้ป่ะหรือปริ้นอย่างเดียวเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ มาแล้วเว้ยเฮ้ยสระบุรี ใช่เปล่า
ใช่เหรอ ไม่ใช่
ฮะ
ที่ทะเบียนรถเขาก็
ใครอ่ะแล้วใครล่ะ รถใครอ่ะ
ใช่ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ใครวะ ใครวะ อ๋อ เราก็มองดู
อ่ะทำให้แข็งขันหน่อยเดี๋ยวขึ้น YouTube
เป๋ว
เขาจะกลับบ้านเขาแล้วส่งแขกส่งแขก
อันนู้นใหญ่
ได้มาเถอะ เอาตั้งมาเลยแม่จะเอาดินใส่ เออตั้งนั่นแหละ เอออย่างนั้น
แบงค์ยังไม่เคยไปขึ้น YouTube นี่หว่า
อย่ามาตกอย่ามาตก
เตี้ยอย่าไปช่วยอะไรเขาเนี่ย
เดี๋ยวช่วยตะกุยเด้
ไม่เห็นผู้ใหญ่แล้วนะ
ไปไหนกันมา
ไปบ้านไปเยี่ยมไปเยื่อมันไม่ค่อยได้มาไงล่ะไปเยื่อพวกเยี่ยหงเยี่ยเวงเนอะ ทำไมเผาข้าวหลามกัน ทำไมรีบ
ย่าทำงานไง
ไปเยี่ยม แก่
อ๋อมันต่ำอ่ะ
เอาไม้อะไร
ต่ำก็ได้
นั่นแหละมัน สูงต่ำดำขาว
ต่ำก็ได้ถ้ามันใหญ่ๆมันไล่ๆกัน
อืม
เล็กใหญ่เท่าๆกันไล่ๆกันไป
อันนู้นนะ เนี่ย
เอามาตั้งคู่ไปเลยตั้งต่อมาเลย
เขาไม่ค่อยได้มาเทศกาลบางทีก็ไปถึงบ้างไม่ถึงบ้างไปเยื่อญาติ
ชูสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แฟนก็มา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาเมื่อไหร่หนู
มาเมื่อวานนี้ครับ
ผู้พระถกน้ำ
เมื่อวานแต่เพิ่งมาถึงตะกี้
ก็ไม่ได้มีบ้านเดียวอะเนาะ
อ๋อเผาข้าวหลามกัน
เผาข้าวหลามพรุ่งนี้เขาจะกลับกันแล้ว
เผาเป็นเหรอ
เป็นแม่เป็นที่ก่อน เคยเผา
ไม้ไม่มีหรอกไปขอเข้ามา
ไม้มันไม่มีเนี่ยสิ
เมื่อก่อนได้มีไม้เยอะมีเดี๋ยวนี้มันโค่น
ไปโน่นมา
แบงค์เอาลึกหน่อยก็ได้แบงค์
ยังไม่ได้ไปเลยว่าจะไปวันนี้ก็เพราะเขาจะกลับกันก็เลยเผาข้าวหลามก็เลยยังไม่ได้ไปเลย
ก้นมันลึกอีกหน่อยหนึ่ง
ตอนเนี้ยเขาจะชวนไปเย็นวันนี้เนี่ยจะได้ไปเปล่าก็ไม่รู้ไปฝากติดทอง
เนี่ย ก็ว่าจะไปแล้วพอดีเขาจะกลับกันก็ต้องเผาข้าวหลามให้เลยไม่มีเวลาไปกันเลย เมื่อวานก็ไม่ว่างกัน
ไป
เขาก็เพิ่งมาเมื่อวาน
แล้วก็จะไป เดี๋ยวก็จะไปโน่นกันอีกไปบ้านบึง
อ๋อ
ไอ้ตัวพร แม่บอกว่าเดี๋ยวจะให้ตัวพรแล้วจะให้ไปขาย ว่าน่ะ ก็ยอมขายให้บอกจะให้ตัวพร
เอาเหรอ
เออก็ว่างั้น <laughs>
แล้วเจ้าขาย นึกว่ารถสระบุรีมา เข้ามาจอดตรงท่า
แต่แป๊วนี่ผัวขี้เมาก็ส่งลูกได้ดีเนาะ
เออ ก็ดีคนเดียวเท่านี้แหละอีกคนนึงก็
ไอ้เก๋ก็ต้องให้เป็นรถเป็นชายนะ
คอยเกาะอยู่เรื่อยไง
เก๋นะ
เออโกใช้หนี้ให้ บอกว่าไม่ให้ไปกู้อีกแม่ก็ไปกู้มาอีกเก๋ก็เอาไปหมด
กูให้เก๋
เออ
ไอ้โกก็ตามแค่นี้
เออเดี๋ยวเวลาไม่มีส่งก็กู้ไปเนี่ยกู้หมดทุกอย่างเลยเขามีอะไรให้กู้ก็กู้
ตายห่าแล้ว
ฮะ
ต้นไหลตายแน่
ต้นตาล
อ้าวแบงค์ขุด ย้าย
ตาย
ย้ายก่อนเลย ย้ายต้นตาล
เพราะว่าเอามาส่งธกสให้แล้วก็จะส่งเงินล้านให้บอกไม่ต้องกู้แล้วนะ2
เอาจอบมาขุดข้างๆก่อนก็ได้
ล้านก็กู้หมดแล้วก็กู้ฟื้นฟูอีก
ขุดล้อมๆเอา
แล้วเราเอาที่ไหนใช้แล้วฟื้นฟู50,000ไอ้เงินล้านอีก20,000 กว่า ช่วย
ฮะ
ไม้ก็ฟันมันไว้เดี๋ยวมันก็แตกเดี๋ยวมันแตกมาแล้วก็ค่อยฟันมันมันก็ตายไปเองแหละ
ฮะ ไม่ตายเหรอ
ตายแล้ว
อ้าวก็เห็นมันเพิ่งมีนิดเดียว
ย้าย นั่นแหละโอ้โหข้างล่างมันไปไกล
เหรออ่ะก็ไม่ต้องขุดไม่ตายใช่ไหม
แบงค์มันพังล้มลงไปแล้ว
ทำไมล่ะจะไว้ไงจะย้ายปลูกไงโอ้ย
เออปล่อยมันถ้างั้น
ถ้าจะให้มันตายอ่ะก็ขุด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 ไปบ่อยๆมันแตกขึ้นมาก็ขุดขุดขุดเดี๋ยวมันก็ตาย
อืมไม่ได้ขุดให้มันตาย
ถ้าจะย้ายแล้วโอ้โห
อ๋อรากมัน
โอ้ยล่างมันเยอะเออมันลึกนะมันมีนิดเดียวแต่ข้างล่างมันเยอะ
ไปเร็ว อืม
มันไปไกล
เอาไปแล้ว
เป็นยังอ่ะ ยังอีกโอ้ย ตายเลย หมุนได้ป่ะ
มันได้
ได้แล้วเหรอ
ได้แต่ยังไม่เป็น <laughs> หมุนได้แต่มันยังไม่เป็น
เป็นกากบาทย่างสีขาวข้างล่างอ่ะ
อ๋อบ้า
ฮะ ข้างล่าง
เริ่มจะเป็นแล้ว
เป็นแล้ว
เป็นละ
โอ้โห
แล้วน้องมาป่ะน้องฟุกอ่ะ ฮะ
น้องฟุก อยู่บ้านที่สาวนี
อ๋ออยู่บ้านพี่สาวนี
บ้านใครพี่สาวนี
บ้านเนี่ยชูเนี่ย
อ๋อเหรอ
เออ สาวนีอ่ะลูกมันอ่ะ เอาวางไป